ร้อยอาชีพ plus by GSB สร้างอาชีพสานฝันปั้นธุรกิจให้ยั่งยืน วันนี้ผมจะพามาดูผลิตภัณฑ์น้ำมันมะพร้าวไทยสกัดเย็นแบรนด์ไทยเพียว ที่มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งเป็นธุรกิจที่มีการบริหารจัดการตอบโจทย์โมเดลเศรษฐกิจใหม่หรือ บี ซี จี Model ครับ ตอนนี้ผมอยู่กับคุณจิตจริยาหอธรรมครับ หรือพี่หญิงนั่นเองครับ เจ้าของธุรกิจน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแบรนด์ไทยเพียวครับ สวัสดีครับพี่หญิงครับ
สวัสดีค่ะ
พี่หญิงแนะนำในส่วนของธุรกิจและที่มาของธุรกิจของไทยเพียวหน่อยได้ไหมครับ
ก่อตั้งโดยคุณพงษ์พิสุทธิ์เกียรติวรางกูลประธานบริษัทท่านได้ต่อยอดงานวิจัยจากของอาจารย์ดรสุคนชื่นศรีงามค่ะ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งบริษัทก็ได้รับนวัตกรรมในกระบวนการผลิตจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ
แล้วจุดเด่นของแบรนด์ไทยเพียวของเรามีอะไรบ้างครับ
จุดเด่นของไทยเพียวค่ะจริงๆก็คือการคัดสรรวัตถุดิบคุณภาพทำให้กลิ่นหอมของน้ำมันมะพร้าวมีเอกลักษณ์ค่ะกระบวนการผลิตที่รวดเร็วทำให้ได้คุณภาพน้ำมันที่เป็นไปตามมาตรฐานค่ะ
ครับ แบรนด์ไทยเพียวของเราเนี่ยครับมีส่วนเกี่ยวข้องกับแนวคิดเศรษฐกิจใหม่หรือว่า บี ซี จี Model อย่างไรบ้างครับ
เปลือกมะพร้าวค่ะเราไปใช้ในเรื่องของการทำพลังงานสะอาดแล้วก็กะลาแล้วก็มาเผาถ่านมาทำ activated carbon ได้ส่วนเนื้อมะพร้าวก็คือบริษัทเอามาผลิตน้ำมันมะพร้าวค่ะส่วนกากที่ได้จากการผลิตน้ำมันมะพร้าวอะค่ะใช้ในเรื่องของการไปผสมอาหารสัตว์ค่ะ
แบรนด์ไทยเพียวนะครับได้การสนับสนุนจากทางธนาคารออมสินยังไงบ้างครับ
ได้รับสินเชื่อจากธนาคารออมสิน แล้วก็ได้เข้าร่วมโครงการอบรมต่างๆของธนาคารออมสิน ซึ่งตรงนี้ค่ะทำให้เราได้ความรู้เชิงลึกมาใช้ในการพัฒนาและก็ปรับปรุงองค์กรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของด้านธุรกิจและก็ด้านของสิ่งแวดล้อม
อืม ครับ คุณพี่ได้มีส่วนในการช่วยเหลือสังคมและสิ่งแวดล้อมยังไงบ้างครับ
ทางอำเภอบ้านแพ้วอะค่ะเรามีเรื่องของสวนมะพร้าวเยอะเราก็เอาน้ำหมักกะทิชีวภาพไปใช้ในการบำรุงพืชของเขาทำให้ได้ผลผลิตที่โตและก็มีคุณภาพมากขึ้นค่ะ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจครับที่มีการบริหารจัดการตอบโจทย์โมเดลเศรษฐกิจใหม่หรือ บี ซี จี Model ครับธนาคารออมสินสนับสนุนการดำเนินธุรกิจที่มีการบริหารจัดการที่ดีสร้างสมดุลของการเติบโตทางเศรษฐกิจควบคู่ไปกับการดูแลสังคมและสิ่งแวดล้อมตอบโจทย์การพัฒนาอย่างยั่งยืนครับขอขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมที่ช่วยสนับสนุนให้คนไทยมีอาชีพมีรายได้เพื่ออนาคตที่มั่นคงและยั่งยืนและพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม